Harley Davidson StreetGlide Special หนึ่งหนึ่งสี่ รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ใหม่กริบวิ่งเพียง ห้าร้อย เท่านั้น รถเจ้าของเดียวมาครับ เดี๋ยวพามาชม เราขาย หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น วิ่งโคตรน้อย ดูท่อครับ ปลายท่อ CFR Black นะครับ แล้วก็กล่องซ้ายขวาจากศูนย์มีมาให้ครบเสร็จสรรพ รถไร้ริ้วรอยโคตรใหม่ ใหม่กริบเลย มีปลอกแฮนด์แต่งนะครับ ซ้ายขวา Harley Davidson มาให้ Crash Bar มีมาให้เรียบร้อย มากระรหัสเครื่อง หนึ่งหนึ่งสี่ Cubic โคตรหล่อ เอกลักษณ์นะครับ ม่วงหน้าใหญ่ๆ เต็มๆ สวยจัด มาดูเครื่องฝั่งนี้กันบ้างครับ โคตรใหม่ ใหม่ทุกจุด อ่า มาดูเลขไมล์กันหน่อย สีถัง ใหม่กริบ สลัก Street Glide โคตรเท่ เลขไมล์ห้าร้อยเท่านั้น เดี๋ยวพอฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ
ไม่ได้อยู่ที่ว่าเขา
โอ้โห ราคาคันนี้เราเปิดขายไว้ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รายละเอียดตัวรถผมแปะไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ